สวัสดีครับวันนี้ครับพี่วุฒิครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับจะพาทุกคนครับมาเที่ยวครับสกายวอล์กของเมืองปูซานครับเขาชื่อว่าปูซาน songdo สกายวอล์กนะครับณจุดนี้ครับเป็นสกายวอล์กที่ยื่นลงไปในทะเลครับสูงพอสมควรครับสูงมากๆเหมือนกันนะครับทำให้เกิดความเสียวได้นะครับนี่คือบรรยากาศครับทะเลครับปูซานครับสีฟ้าครับพี่วุฒิมาตอนเช้าครับเราจะมาเที่ยวขึ้นรถไฟจิ๋วครับแต่ว่าเวลาเขานัดให้เราขึ้นมัน late ออกไปเราก็เลยมาที่สกายวอล์กก่อนครับนี่คือเส้นทางครับเส้นทางที่เราจะเดินไปสกายวอล์กนะครับเป็นเส้นทางเรียบๆครับริมชายทะเลครับขณะเดินไปเราก็ชมทัศนียภาพของทะเลสีฟ้าครับสวยครับและนู่นไกลๆก็คือสกายวอล์กครับสกายวอล์กที่มันพุ่งออกลงไปในทะเลครับสูงครับสูงเป็นร้อยเมตรเหมือนกันนะครับยิ่งใหญ่อลังการครับแต่มองดูแล้วครับน่าจะสู้ที่เออเชียงคานเราไม่ได้นะครับสกายวอล์กหน้าพระใหญ่ของเราไม่ได้ครับของเขาน่าน่าจะเล็กกว่านะครับเดี๋ยวรู้กันครับแล้วเราก็เดินมาเรื่อยๆครับด้านข้างฮะก็เหมือนอย่างนี้เลยมีป้ายให้เขียนชื่อครับแล้วก็มาแขวนไว้ครับเหมือนอย่างที่เราไปบ้านอีตองครับเราก็ไปเขียนป้ายแขวนไว้นะครับเออสไตล์เดียวคล้ายๆกันไม่รู้ใครลอกเลียนแบบใครกันก็ไม่รู้นะครับอันนี้เป็นรูปปลาครับแล้วก็เขียนชื่อแขวนไว้กันนะครับไว้ที่ตะข่ายครับกำแพงข้างๆบริเวณครับริมชายทะเลแห่งนี้ครับแล้วพี่วุฒิก็พาทุกคนขึ้นมาครับก่อนที่จะขึ้นไปบนสกายวอล์กนะครับเราจะต้องเปลี่ยนรองใส่รองเท้าครับเป็นรองเท้ากำมะหยี่สวมทับรองเท้าเราเลยเข้าไปเลยได้นะครับมาที่นี่ไม่เสียตังค์นะครับที่นี่เข้าฟรีนะครับแต่ประเทศไทยต้องเสียตังค์นะครับก็มาเปลี่ยนรองเท้าครับแล้วนี่คือป้ายครับป้ายมันแปลว่าอะไรเราก็ไม่รู้นะครับอันนี้คือคงเป็นชื่อครับชื่อของสกายวอล์กแห่งนี้นะครับหรือหรือว่าเป็นประวัติหรือที่มาครับพี่วุฒิอ่านไม่ออกนะครับก็ไม่รู้ก็ถ่ายให้ดูเป็น guideline ครับสถานที่รถไฟจิ๋วแห่งแห่งนี้นะครับจะมีสกายวอล์กครับแล้วก็มีประภาคารเป็นที่จอดเรือประมงครับจะมีจุดเที่ยวอยู่สามที่นะครับเราก็เดินชิวๆขึ้นมาครับถ้ามาก่อนเวลาที่รถไฟจิ๋วจะวิ่งเราก็มาเที่ยวนะที่สกายวอล์กแห่งนี้ก่อนได้นะครับสกายวอล์กแห่งนี้ครับชื่อว่าเดี๋ยวบอกอีกครั้งนะครับ songdo ครับ songdo สกายวอล์กครับแล้วเราเปลี่ยนรองเท้าครับเปลี่ยนรองเท้าเราก็เดินเข้ามาเรื่อยๆชิวๆครับมองลงไปด้านล่างครับสกายวอล์กที่นี่ครับไม่ได้เป็นพื้นกระจกหมดนะครับเป็นพื้นเออเป็นพื้นแบบว่าเป็นพื้นทึบๆอ่ะเป็นแผ่นไม่รู้เป็นไม้สำเร็จรูปครับเป็นทึบๆส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นกระจกครับกระจกใสๆมองลงไปก็หวาดเสียวดีนะครับเพราะว่ามันสูงครับสูงจากพื้นทะเลมาพี่วุฒิว่าประมาณสักสองร้อย สามร้อยเมตรได้นะครับก็เขาแบ่งเป็นสามส่วนนะครับส่วนกระจกส่วนเป็นพื้นพื้นสำเร็จรูปแล้วก็พื้นแล้วก็ส่วนที่เป็นตะแกรงเนี่ยตะแกรงเหมือนตะแกรงท่อน้ำทิ้งอ่ะมองลงไปลึกมากครับหวาดเสียวครับคนที่ชอบที่กลัวความสูงมาณจุดนี้ก็คงจะหวาดเสียวมากนะครับแต่พี่วุฒิชินแล้วครับชินกับความสูงนะครับเราเลยไม่กลัวก็ถ่ายมาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะครับอันนี้คือสกายวอล์กที่ปูซานนะครับเป็นสกายวอล์กบนภูเขาครับยื่นลงไปใน ในทะเลครับสีฟ้าทะเลปูซานแถวนี้สีฟ้าสวยครับก็มาถ่ายรูปมาชมวิวครับมาชมวิวสองฝั่งของทะเลครับสวยสวยมากๆกันครับทะเลปูซานทำไมมันสีฟ้าฟ้ามันสดครับประเทศไทยบางทีเราเห็นสีขาวๆนะถ้าเราไปแถวภาคใต้ก็จะเห็นเป็นสี ฟ้าหรือว่าสีครามครับแต่ที่นี่ครับเขาเป็นสีฟ้าโดยตลอดเลยสวยครับทัศนียภาพเขาสวยงามมากๆครับเหมาะกับการมาพักผ่อนหรือมาท่องเที่ยวมาถ่ายรูปริมทะเลฮะมายามเช้าหรือว่ายามเย็นน่าจะดีมากนะครับแต่ถ้าเกิดมากลางวันท่าทางจะร้อนครับ ตรงนี้ครับเขามีโครงการครับฝั่งขวามือครับที่เราเห็นด้านล่างครับเขาก็พยายามจะขยายสกายวอล์กให้ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าที่ยื่นออกมานี่มันเป็นแค่ทางยื่นออกมาเฉยๆนะครับสู้ที่สกายวอล์กเชียงคานเราไม่ได้ครับนั่นคือด้านล่างนะครับเขากำลังทำต่อหม้อกำลังจะขยายให้เป็นวงกว้างใหญ่ถ้าใหญ่ขึ้นมาก็คงจะพอๆกับสกายวอล์กที่เชียงคานของเรานี่ที่หน้าพระใหญ่นะครับถือว่าสกายวอล์กที่นี่เขาสู้ประเทศไทยไม่ได้นะครับหรือว่าเขามีมาก่อนก็ไม่ทราบนะครับเขาเกิดมาก่อนเขามีแคบๆเขาอาจจะเกิดก่อนเราเยอะนะครับแต่เราเกิดที่หลังเขาแต่เราพัฒนาขึ้นมายิ่งใหญ่อลังการครับนี่ฮะแนวที่เขาจะสร้างสกายวอล์กต่อไปนะครับแต่ว่าเขาไม่สร้างแล้วครับเหมือนยังมาปล่อยร้างๆเห็นสนิมกินแถวตอหม้อเยอะแยะไปหมดเลย เขาคงหยุดครับหยุดโครงการไว้เนาะก็ถือว่าเรามาเที่ยวสกายวอล์กปูซานครับเป็นจุดที่ยื่นลงไปในทะเลครับในทะเลสวยครับดูฮะนักท่องเที่ยวเยอะแยะไปหมดเลยครับคนเกาหลีก็มาเที่ยวเยอะนะครับไม่ใช่ว่าเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับคนไทยก็ไม่เบาครับคนไทยอยู่เกาหลีนี่เดินไปทางไหนครับก็จะได้ยินเสียงคนคนคนไทยพูดกันตลอดทางครับไม่ว่า จุดณท่องเที่ยวณจุดแห่งหนตำบลใดครับหรือจะเป็นแหล่งร้านอาหารหรือช้อปปิ้งคนไทยครับที่ไทยเข้าทุกจุดครับคนไทยถือว่าเป็นคนรวยนะไปต่างประเทศเป็นว่าเล่นเลยนั่งเครื่องบินไปเนี่ยครึ่งลำค่อนลำครับเป็นคนไทยซะโดยตลอดนะครับก็อย่าลืมกดติดตามพี่วุฒิไว้นะครับช่องสูงวัยต้องไปเที่ยวครับแล้วเช่นเคยครับพี่วุฒิจะเอาภาพดีๆเอาสิ่งดีๆมาฝากทุกคนที่อยู่ทางบ้านครับที่ไม่ได้ออกไปไหนนะครับกดติดตามพี่วุฒิไว้ครับจะเอามาฝากทุกคนนะครับวันนี้ครับพี่วุฒิอยู่ที่สกายวอล์คครับ songdo ครับที่ปูซานประเทศเกาหลีนะครับ สวยจริงๆนะครับสวยมากๆเลยมาตอนนี้ประมาณสักเก้าโมงกว่าเนี่ยแดดก็กำลังขึ้นมาครับถ่ายรูปก็พอได้นะครับแต่ถ้าเกิดมาตอนเที่ยงท่าทางจะร้อนมากๆเลยร้อนเอาการเลยครับเพราะว่ามันเป็นจุดริมทะเลครับจากภูเขาครับเขายื่นลงไปในทะเลครับสูงประมาณสองร้อยเมตรครับเป็นกระจกใสๆนะครับสวยจริงๆครับสวยครับสวยไม่เบาเลยครับสวยครับแต่ว่าพูดถึงความใหญ่โตก็คงจะสู้ที่สกายวอล์กเชียงคานของเราไม่ได้นะครับวันนี้กราบสวัสดีมีความสุขทุกๆคนครับที่ได้มาดูคลิปของพี่วุฒินะครับครับวันนี้ปู